ก็ได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติและถวายพระพรเนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีค่ะ วันนี้ที่หอประชุมใหญ่อาคารไทยบุรีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะท่านดร.กีรัตน์สงวนไสยอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็เป็นประธานในกิจกรรมเทิดพระเกียรติและถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2556 โดยมีพลตรีชาญประดิษฐ์แสงนินรองแม่ทัพภาคที่ 4 พลตำรวจตรีรณพงษ์สายแก้วผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนายถาวรวัดคงแก้วนายอำเภอท่าศาลาพร้อมด้วยตัวแทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนักศึกษาคณาจารย์ตลอดจนประชาชนรายรอบมหาวิทยาลัยได้ร่วมกันถวายเครื่องราชสักการะเป็นผ่านพุ่มเงินพุ่มทองในโอกาสเดียวกันนี้ค่ะดร.กีรัตน์สงวนไสยประธานในพิธีได้เปิดผ่านธูปเทียนแพและอ่านบทถวายพระพรเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจากนั้นประธานในพิธีและผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ได้ร่วมกันลงนามถวายพระพรและชมนิทรรศการพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีด้วยค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะพระราชทานชื่ออันเป็นสร้อยพระนามในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในการนี้นะคะเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านค่ะในเดือนกรกฎาคม 2556 มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะจึงได้จัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติโดยนอกจากการถวายเครื่องราชสักการะดังกล่าวแล้วนะคะยังมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ค่ะกิจกรรมการลงนามถวายพระพรค่ะซึ่งเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมกันลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีณโถงนิทรรศการชั้นหนึ่งอาคารศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตั้งแต่บัดนี้ถึง
ค่ะ
31 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ค่ะ